ทันหมดเลยครับ โดนแล้วครับ ตัวนี้ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับ นี่ นี่ โดนแล้วครับ อุ้ย อยู่บ่ อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว นี่ครับ
สวัสดีครับผม นี่ก็จะมาใส่เบ็ดคือเก่าครับ กับเขียดที่ไปจับมาเมื่อคืนครับผม มื้อนี้ลองใส่เขียดเบิ่งครับ มื้อวานก่อนนี่ใส่ถาด รู้สึกว่าได้ไปแต้มเดียวครับ แล้วก็มีตัวหลุดหลาย แล้วก็เบ็ดคันไม้ไผ่ครับ ประมาณเจ็ดหลังครับผม เบ็ดคันไม้ไผ่ มาเบิ่งกันครับว่าจะมีตัวบ่หรือจะแห้ว <laughs> ไปรับชมกันเลยครับผม ครับ ก็จะเป็นหลังแรกครับผม นี่ครับเขียด มื้อนี้บ่ได้เอาไฟแบตมาครับ นึกว่าจะบ่มืดครับ สุดท้ายมืด นี่จะปักให้มันอ่อนๆเลยนะครับ เพราะว่าต้องการให้มันนึ่งโยมลงไปครับ เมื่อคืนนี้กัด รู้สึกว่ามันกัดพลาดครับ กัดแล้วมันดึงลงไปบ่สุดนะครับ นี่ครับ หลังแรก นี่ก็จะเป็นหลังที่สองเขานะครับผม เขียดเฮาก็ นี่ครับ ปักปากครับ ใส่เบ็ดสองอันเพื่อกันพลาดครับ ครับผม ก็ปักลงไปเลยครับ หาหม่องโล่งๆปักครับ มันได้ประมาณตาครับ นี่ครับเขียดเฮา อาจสิมืดนิดนึงครับ เพราะว่าบ่ได้เอาอันนั้นมาครับ บ่ได้เอาไฟแบตมาครับ เดี๋ยวผมก็อยากใส่ไปเรื่อยๆก่อนเด้อครับผม ทำเวลาครับ ใกล้จะมืดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนยามทีเดียวเลยเด้อครับ ไปแล้วครับ
ทันหมดเลยครับ โดนแล้วครับ ตัวนี้ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับ นี่ นี่ โดนแล้วครับ อุ้ย อยู่บ่ อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว นี่ครับ
ตัวนี้ครับ โอ้ แสบแฮง เพิ่งจะใส่บ่ทันหมดท่านครับ กำลังได้หลังที่สามครับ โดนไปแล้วครับผม โอ้ แต้มแรกมันๆครับ ตัวน้อยครับ ตัวน้อย ประมาณ 2 ขีดครับ กำลังแบบพอย่างอยู่ครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับผม เพิ่งจะใส่หลังที่สามเสร็จครับ ว่าจะไปหลังต่อไป โอ้ โดนเลยครับนี่ สุดยอดแฮงตัวนี้ กัดตุ๊บเลยครับ อาจจะหน่อยแน่ครับ แต่ขอเก็บครับผม ช่วงนี้หายาก ได้แล้วครับ แต้มแรกครับ มันๆ สวัสดีช่วงดึกๆครับ เนื่องจากฝนตกเพิ่งเซาครับผม ย้านเขียดตายหมดอยู่ครับตอนนี้ เพราะว่าฝนมันตกและน้ำมันขึ้นครับ เกือบบ่ได้ออกมายามครับผม ไคแน่ครับ นี่ฝนก็เซาลงมาแน่แล้ว แต่ก็มีรินๆบ้างครับ มาเบิ่งครับว่าจะมีตัวบ่ หรือเขียดจะตายหมดก่อน นี่อาจบ่แน่ครับ อาจเขียดจะตายหมดครับ ฝนตกแนวนี้น่าเสียบฉมวกครับ น่าจะเอาฉมวกมาเสียบดีกว่า เป็นตาครับ แต่ว่านี่มันอยู่ในกรุงเทพฯเนาะ แล้วก็มันแบบว่าจั่งใดล่ะ มันบ่คือท่งไฮ่ท่งนาครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่าสิมีตัวบ่ ไปกันครับ กะไว้บ่ผิดครับ หลังแรกเขียดลอยเลยครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเขียดขึ้นอีกก่อนครับ เผลอๆอาจเขียดอาจจะตายแล้วนี่ครับ น้ำมันขึ้นครับ หลังต่อๆไปก็บ่ค่อยลอยครับ อยู่ดีอยู่ เพราะผมใส่เฮียงกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งเบ็ดก่อนครับ หลังต่อมาก็เขียดลอยดีอยู่ครับ หลังนู่นก็ลอยดีคือกันครับนี่ แต่ว่าหลังนี้ติครับ รู้สึกว่าเขียดบ่ตายครับ แต่ว่าลอย น้ำมันขึ้นแฮงครับ เนื่องจากฝนมันตกเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเบ็ดขึ้นก่อนครับ สามหลังต่อมาเบ็ดจมครับผม นู่นก็จมกันครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับ น้ำมันขึ้นครับ เนื่องจากฝนตก เดี๋ยวขออนุญาตเอาเบ็ดขึ้นก่อนนะครับ สรุปแล้วบ่มีตัวมากัดมาหยังเลยครับผม ก็ว่าสิย่างเลาะไปอีกก็คงสิบ่ไหวแล้วครับ ฝนตกครับ เดี๋ยวบ่สบายครับผม เดี๋ยวรอไปเบิ่งมื้ออื่นเช้ากันครับ ว่าจะมีตัวบ่ ไปครับผม ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้ากันครับผม อาจจะมีตัวให้ลุ้นอยู่ ไปแล้วครับ สวัสดียามเช้าครับผม มาเบิ่งกันครับว่าจะมีตัวให้ได้ลุ้นบ่ รู้สึกว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ เขียดตายหมดแล้วมั้งครับ เบิ่งทรงนะ จะมีตัวให้ได้ลุ้นบ่น้อ เบิ่งแล้วบ่ค่อยมีตัวถูกครับ เดี๋ยวครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม น้ำลดไปอย่างหลายเลยครับ ตุนครับ เบิ่งครับ ปกตินี่เขียดจะเสมอน้ำเลย นี่บ่เสมอครับ น้ำก็ลดไปอย่างหลายเลยครับผม สรุปแล้วสามหลังนี่ก็บ่ถูกครับ ใส่เฮียงกันเลยครับ ปลามันลอย เอ้ย น้ำมันลดครับผม เหยื่อมันลอยทีนี้ เอาละครับ ขอปลดเหยื่อแล้วครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ เช้านี้ไม่ได้ตัวนะครับผม สรุปแล้วคือเช้านี้บ่ได้ตัวครับ แต่ก็บ่แห้วนะครับผม พอมีแต้มให้ได้เบิ่งอยู่ คลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ละครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม จะไม่ได้พลาดคลิปอื่นๆ ต่อไป สำหรับคนที่รับชมจนจบก็ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อครับผม ไปละครับ